สวัสดีเพื่อนสมาชิกเพจ ว.แหวนท่านชายทุกท่านครับ เช้านี้ผมพาทับทิมแอฟริกาบ่อโมซัมบิก รัฐมอนติเพส เม็ดสวยๆมาฝากเพื่อนสมาชิกสักชิ้นหนึ่งนะครับ สำหรับแหล่งนี้แล้วเป็นลักษณะทับทิมหน้ากว้าง สวยงามทีเดียวนะครับ ชิ้นนี้งานตัวเรือนเงินชุบทองคำขาวเพชรสวิตครับทับทิมหน้ากว้างสีเข้มทีเดียวนะครับ ราคาชิ้นนี้ 13,500 บาทโอ้แดดไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมค่อยถ่ายกับแสงเพิ่มเติมนะครับ 13,500 บาทสนใจโทร 089 646 8979 ครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิก